สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากห่างหายกันไปถึง2วันเต็ม นะครับ ก็พอดีมีปัญหาเรื่องสุขภาพนิดนึง นะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปต่อเนื่องมา แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เป็น2วันที่อันตรายจริงๆเท่าที่ผมสังเกตดู นะครับ ก็ เป็น2วันที่มีการ ขึ้นนะครับ ขึ้น นะครับ ตัว วันเมื่อวันศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการขึ้น สูงมากนะครับ ก็คือ ถึงทำไฮไว้ที่ 1987 นะครับ แล้วก็เริ่มสตาร์ทวันที่กันอยู่ที่ 1919 นะครับ ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ ก็ เรียกง่ายๆว่า 5-6,000 จุดนะครับ 5,000 จุด ก็ถือว่า สูงนะครับสูงมากๆเมื่อวันศุกร์นี้นะครับ ก็เนื่องมาจากกระแสข่าวต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น ธนาคารนะครับของสหภาพยุโรปนะครับ มีการ breakout ของ ตลาดหุ้นนะครับเพราะว่าหุ้นลดลง ในกลุ่มธนาคารลงไปถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีการ breakout นะครับ breakout ของธนาคารยุโรป ก็ทำให้มีกระแสนะครับ กระแสตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองนะครับประมาณบ่ายสองแท่งบ่ายสองนี่ก็ขึ้นมานะครับขึ้นมาเรื่อยนะครับ จนกระทั่งทำไฮอยู่ที่ 1987 นะครับ จาก 1919 นะครับ ก็คือเยอะมากเยอะมากนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็มีกระแสข่าวแล้วตอนเย็นหนุนเข้าไปอีกนะครับ ส่วนวันจันทร์นะครับวันจันทร์เนี่ยเป็นวันแห่งการเลือกทางแล้วก็ การตระหนกตกใจ กองทุนนะครับ กองทุนใหญ่ของโลกนะครับกองทุนหนึ่ง ก็ประกาศตัวว่า จะขอ ยุตินะครับยุติบทบาทนะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการปรับปรุงโครงสร้างอะไรต่างๆของ ฟันของกองทุนนั้น นะครับ ของสหภาพยุโรปเองก็แย่ละ ก็มา ของกองทุนของอเมริกาอีก ก็ทำให้หุ้นเนี่ยนะครับตอนแรกก็ rebound กลับลงมานะครับอยู่ที่1969 นะครับแล้วจากนั้นก็ขึ้นไปตามกระแสข่าว นะครับตามกระแสข่าว ก็คือมีการตื่นตัวพอสมควรนะครับจริงๆข่าวนะรู้ตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ละนะครับ แล้วก็ทีนี้เสร็จแล้วก็ rebound กลับลงมาตอนนี้ทำสามเหลี่ยมอยู่ ทำสามเหลี่ยม sideway อยู่นะครับอยู่ในกรอบ ที่ ชัดเจนนะครับ ผมตีกรอบเทรนไว้ให้แล้วนะครับ ทิศทางของกราฟคืออะไร ทิศทางของกราฟก็คือ ไม่ breakout ขึ้นนะครับ จากกรอบเทรนเนี้ยนะครับ จากทางสามเหลี่ยมเนี่ยไม่ breakout ขึ้น ก็ลงมี 2 ทางนะครับ ก็คงจะรู้อีกประมาณสัก H1 ไม่เกิน 2-3 แท่งนี้ 3 แท่งนี้ก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่า จะ breakout ไปทางไหนจะขึ้นหรือจะลงนะครับ เล่นยากฮะตอนเช้านี่เล่นยาก ก็รอดูว่าเขาจะมีทิศทางขึ้นหรือลง ก็น่าจะเป็นช่วงสักบ่ายนะครับ ช่วง H4 เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณสัก บ่ายโมงตรง นะครับบ่ายโมงตรงก็จะรู้แล้วล่ะว่าทิศทางของเขาเนี่ยจะขึ้นหรือลง เพราะว่าตอนนี้ตลาดเนี่ย สับสนมาก เพราะสภาวะเศรษฐกิจเอง ก็ค่อนข้าง จะแย่ไปทั้งโลกนะครับ ธนาคารกลุ่มกองทุนการเงินต่างๆ แล้วก็ กระแส สงครามเองก็ยังไม่นิ่งนะครับ ก็ยังมี กุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันอยู่นะครับ สภาวะสงคราม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ตลาด อเมริกาเนี่ยเราก็พึ่งพาเป็นหลักนะครับ เราก็พึ่งพาตลาดอเมริกาเป็นหลัก ดัชนีต่างๆ GDP เรื่องอะไรต่างๆ ก็อาศัยตัวเลขของอเมริกา เพราะฉะนั้นจับตาอเมริกาไว้ให้ดี กับยุโรปนะครับ มีผลกับทองคำมาก ตอนนี้นักลงทุนไม่กล้าที่จะลงไม้ตัดสินใจว่าจะขึ้นหรือจะลงดีนะครับ เพราะว่า อยู่ไซด์เวย์ในกรอบที่สั้นมากทำกำไรได้ยากมากตอนนี้ ถ้าลงไม้ก็อันตราย ถ้าไปโคนละข้างก็ อันตราย วันนี้นะผมให้ดูแค่ H1 อย่างเดียว แต่ถ้ามาดู H1 เนี่ย MACD มันอยู่ขาลงก็คือเทรนลงมา เนื่องจากว่า เขาขึ้นไปทำลาย ไม่ใช่ทำลายหรอกครับ เขาขึ้นไปทำไฮที่ 2,900 เมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ กลับลงมาต่อเนื่องทั้งวันจนกระทั่งถึงค่ำ แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปชน แล้วก็กลับลงมาอีก แล้วก็ขึ้นไป แล้วก็เดี๋ยวก็กลับลงมาอีก อยู่ในกรอบนี้แหละครับ กรอบสามเหลี่ยมนี่ นะครับ ดูให้ดี H1 จะค่อนข้างเห็นชัดเจน มาดู MACD ก็อยู่ในเทรนขาลงก็มีโอกาสลงต่อเพราะว่าราคามันก็ค่อนข้างสูงละทองคำ ถ้าสะสมไปก็จะใกล้ไฮเดิมก็คือ 2,067 นะครับ 2,067 ซึ่งเขาทำไปแล้วเนี่ย ก็คือ 2,900 ก็เหลืออีกประมาณสัก 5,000 จุดนะครับ 5,000 จุด 5,000 จุดที่เขาจะทำขึ้นไป ทดสอบไฮเดิมนะครับที่เคยทำไว้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราดูฮะเราดูมีต้านอีกหลายต้านนะครับ ก็คือ มีต้านที่1996 นะครับ1ต้าน1 1996 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เนี่ยต้านต่อไป ที่ถ้าต้านใกล้เนี่ยต้านใกล้ในกรอบเนี่ยมันเป็นต้านปกติครับ ถ้าทำ breakout สามเหลี่ยมแล้วมันจะขึ้นไม่สนใจต้านนี้เลยนะครับมันก็จะมาสนใจต้านแรกที่เป็นต้านสำคัญก็คือ 1996.21 นะครับแล้วก็ 2003 นะครับ 2003.09 เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ high เดิมครับ high เดิม 2209 นะครับที่เป็นไส้นะครับ 2,944 ยังฮะอันนี้จะเฉพาะเป็นที่ตัวใกล้ๆนะครับ ต้านใกล้ๆยังมีต้านที่จะต้องรอทดสอบอยู่อีกนะครับก็คือ มาดู day เลยนะครับ ต้านที่จะรอทดสอบอยู่ เป็น ของเดือนมีนาปีที่แล้วนะครับ เป็นของ กุมภานะครับประมาณกุมภาปีที่แล้ว นะครับอยู่ที่ อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับ นี่นะครับ ผมรีบไปนิดนึง นี่เลยครับ 2070โดย ประมาณเลยนะครับนี่2070 2074.25 นะครับ 2074.25 สงสัยมือผมจะไปโดนเมื่อคืน เนี่ย 2074.25 ต้านที่จะเข้าไปถึงใกล้ๆนี้นะครับ ก็คือสุดท้ายเนี่ย ต้องไปทดสอบ 2074 นั่นหมายความว่าตอนนี้ระดับกราฟเราอยู่ที่ 1980 ก็สามารถที่จะขึ้นไปนะครับ แต่ก็อีกหลายต้านนะครับอีกหลายต้านอยู่นั้นเกิดภาวะสงครามยูเครนนะครับสงครามยูเครนเมื่อเดือนเดี๋ยวนะฮะเช็คเดือนก่อน ก็ระหว่างเดือนกุมภามีนาเนี่ยแหละครับ เป็น 2020 นะครับ 2020 เนี่ย เดือน 8 เดือนสิงหานี่เป็นโควิดนะครับนี่เป็นโควิด วีคเห็นชัดนิดนึง นี่นะครับ มันจะมีปี ของดูของเดือนเลยนะครับ มันจะมีปีเนี้ย ปีที่ใกล้เนี่ยก็คือ 2069 2067 ที่ผมขีดไว้ แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ย 2070 นะครับ 2070 ประมาณนี้ ก็อยู่ใกล้เคียงกัน 2070 73 2067 อย่างเงี้ยนะครับ จะอยู่ใกล้เคียงกัน นี่คือ high เดิมที่เขาเคยทำไว้ และตอนนี้เนี่ย กำลังสร้างฐานเป็น high นะฮะ จะทำ new high ใหม่ ก็ กะว่า จะถึงไม่ถึงเราก็ไม่รู้ฮะ แต่ตรงเนี้ยเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นเพื่อไปทดสอบ high ใหม่นะครับ จะทำ high ใหม่ได้ไหม เราก็ลุ้นกันไป ก็ยังไม่มีวี่แววของการกลับตัวลงนะครับ ถึงเมื่อวานจะ rebound ลงมาก็เป็นแค่การย่อตัว ที่ลดแรงทางเทคนิคนะฮะ ของ Day แล้วก็ของ H4 ด้วย แล้วก็ของตลาดด้วยนะครับ เพราะว่าราคาทองค่อนข้างดีในรอบปีก็รีบเทขายกัน แต่ก็ยังเป็นส่วนน้อยของทองทั้งโลกนะครับ ที่อยู่ในกอง อยู่ที่แพลตฟอร์มนี้นะครับ การซื้อขายทั่วโลก ก็ยังไม่ลง โดยทีเดียวหรอกครับในสายตาผม นะครับ ก็รอลุ้นกันวันนี้ว่าจะมีอะไรบ้าง แต่เท่าที่ดูเนี่ย ทาง monthly เนี่ยทางเดือนเนี่ยนะครับ ก็ เขาก็อยากจะขึ้นและอยากจะลงในตัวเดียวกัน ถ้าเป็น Stoch เนี่ยเขาอยากลงแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น RVI เขาอยากขึ้นนะครับ ส่วน RSI เนี่ยสนับสนุนการทั้งขึ้นทั้งลงได้ ก็มีโอกาส M เนี่ยสามารถขึ้นได้ทั้งลงและขึ้น ส่วน Week นะครับ Weekly เนี่ยเรามาดูก็เขาขึ้นได้ครับ เขายังขึ้นได้อีกนะครับ ดูจาก Stoch เองก็ขึ้น ดูจาก RVI เห็นด้วยขึ้นนะครับ มี RSI นะครับ RSI มีก้มลงย่อตัวเมื่อวานนี้เล็กน้อย แต่ก็พร้อมจะขึ้นได้อีกนะครับ มาดู Day ครับ Day จากเช้ามาก็ ย่อตัวลงมาแล้ว เมื่อคืนนี้ก็เล็กน้อยก็ขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทำตีกรอบสามเหลี่ยมอยู่ เตรียมตัวขึ้นหรือลงก็ แล้วแต่ สภาวะทางข่าวเศรษฐกิจนะครับ เป็นหลัก แล้วก็ 2 ก็คือ อุปทานของ ความคิดตรงกันนะฮะของ ผู้ลงทุนทั่วโลกนะครับว่าคิดเป็นแนวทางไหน กับ แต่ใจผมก็คือยังจะต้องขึ้นไป ทดสอบ High ตามเทคนิคอยู่นะครับ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ก็กราฟนี่ก็ค่อนข้างจะ oversold แล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว Stoch เองตัว RVI แล้วก็ตัว RSI พร้อมจะลงเหมือนกัน ถ้าเป็น Day เนี่ยพร้อมจะลงนะครับผมจะลงแต่ก็ลงมาย่อมาทางเทคนิคครับไม่มากนะครับถ้าอยู่ที่ประมาณสักไม่น่าจะเกิน 1969 นะครับที่ทำสัญลักษณ์ไว้อยู่ในเกณฑ์นี้ฮะ1960 1969 นะครับ1960 ถึง 1969 อยู่ในเกณฑ์นี้นะฮะถ้าจะลงนะครับลงย่อมาเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นอีกนะครับ ส่วน H4 นะ H4 นี่จะเห็นชัดนะฮะ ก็คือ 1969 เนี่ยเป็นรับสำคัญ นะครับเป็นรับสำคัญแต่ถามว่าเขาลงมาเมื่อวานทะลุไหมทะลุแต่เขาก็ไม่ทะลุต้าน EMA 10 นะครับเขาก็ไม่ทะลุ EMA 10 นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าเขายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเขายังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่ส่วนรับจริงๆเนี่ยรับจริงๆมันแค่ 1969 นะครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะลงมาได้ไหมถ้าไม่หลุดนะครับถ้าไม่หลุดวันนี้ไม่หลุด กรอบ 1951 นะครับถ้าลงมาเนี่ยไม่ถึง 1951 เนี่ย ก็มีโอกาสกลับตัวขึ้นไปได้เสมอนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตัวบนนะครับหลุดกรอบ trend line เนี่ยก็คือหลุดสีแดงที่ผมทำสามเหลี่ยมไว้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเทรนขาขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นไปทดสอบ ต้านแรก 1995 ต้าน 2 ก็ประมาณ 2003 นะครับแล้วต้าน 3 ก็คือ high เมื่อวาน นะครับแต่เป็นต้านเล็กๆนะครับ ก็คือ 2009 แล้วถ้าเกิดว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ไปก็คือขึ้นต่อเนื่องขึ้นต่อเนื่องรุนแรงไม่รุนแรงอยู่ที่สภาวะ การตื่นตระหนกทั้งสภาวะ จิตวิทยาการเทรดของ มวลรวมของนักลงทุนมวลรวมเป็นส่วนใหญ่ด้วยส่วนหนึ่งเนื่องจากข่าว แล้วก็การ อุปทานร่วมกันนะครับโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วก็แทงบายกันใหญ่เลยอย่างเงี้ยก็จะขึ้นเร็วแบบผิดปกติ หรือข่าวแรงๆนะครับเป็นข่าวนอกกระดานหรือข่าวในกระดานตัวเลขอะไรต่างๆที่มัน เป็นลบต่อเศรษฐกิจโลกนะครับทองก็จะขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นบวกกับเศรษฐกิจอเมริกาหรือเศรษฐกิจโลกกลับมาดีมีแนวทางการฟื้นฟูเฟดวันนี้สำคัญนะเฟดก็จะประกาศ จะขึ้นหรือจะ คงตัว ระดับเปอร์เซ็นต์นะครับนโยบายดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ ไม่ให้ถึง 5% หรือว่าจะเพิ่ม 2.5% 0.25% ให้มัน ครบ 5% ก็รอดูถ้ามันครบ 5% เนี่ย กราฟจะลงนะครับกราฟจะลง แต่ก็ลงชั่วคราวครับเพราะว่า มันหมายความว่าเขาแก้ปัญหาไม่ได้แล้ว เศรษฐกิจโลกก็จะเละกว่านี้นะครับจะเละกว่านี้ แต่ถ้าเกิดกรณีที่เขาคงอัตราดอกเบี้ยไว้ไม่เหมือนกับการที่คาดการเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นส่งผล ลบกับเศรษฐกิจ ทางด้านดอลลาร์เองก็จะไม่มีผู้ถอนเงินจากทองไปลงทุน ทองก็จะมีแรงหนุนให้มีผู้มาลงทุนในเรื่องของทองคำอยู่ทำให้ทองเนี่ย ขึ้นไปได้นะครับเป็นไปได้ครับ แนวโน้มผมสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นสัปดาห์ที่ เป็นเทรนที่ ลังเลนะฮะเป็นสัปดาห์ลังเลที่ว่าจะกลับตัวไม่กลับตัวกราฟจะลงไม่ลงจะขึ้นไม่ขึ้นแต่ที่แน่ๆคือสถิติที่เคยทำมาเนี่ยถ้าขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย เขาจะทำไฮเขาจะไปทดสอบไฮให้ได้ไฮเก่าเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดทะลุไฮเก่าเขาก็จะอาจจะขึ้นต่อได้ถ้ามันกระแสโลกมันยังไม่ดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า เขาไม่ทะลุเขาก็จะลงก็ลงอย่างรวดเร็วเหมือนกัน นะครับลงไปละบอกไม่ขึ้นละแค่นี้ก็จะมีการเทขายจากกองทุนใหญ่ๆต่างๆทำให้ทองเนี่ยลงเร็วมากนะครับเขาเรียกว่าทุบทองต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อ้าว พูดสกายเลยมาดูวิธีการเล่นวันนี้ครับดูจาก H4 ก็ได้ครับ H4 ก็นะครับ MACD นี่อยู่ในแนวบนนะฮะแนวเทรนขึ้นชัดเจน ยังไม่มีวี่แววการลง ส่วน Stoch เนี่ยเป็น indicator ที่ผมใช้อยู่นะครับค่อนข้างจะ sensitive เนี่ย Stoch กลับตัวขึ้นนะฮะกลับตัวขึ้นเขาอยู่ในเทรนที่น่าจะต้องดันตัวเองขึ้นแล้วล่ะเมื่อหลังจากที่เมื่อวานเนี้ยดันตัวเองลงมาพอสมควร นะครับส่วน RVI RSI ก็อยู่ในแนวบนก็จะกดตัวเองลงนะครับแต่ความ sensitive ของ Stoch จะดีกว่าความแน่นอนเนี่ย จะแม่นกว่าตัว RVI นะฮะ RVI ถึงลงมาขนาดนี้ แกว่งหัวนิดนึงก็ขึ้นนะครับ ครับ ก็ แนวโน้มผมให้มัน ขึ้นนะฮะก็คือ breakout ขึ้นไป เพื่อไปทดสอบ แนวต้านข้างบนใกล้ๆนี่แหละครับ แนวต้านเก่าๆของเขาก่อน นะครับวันนี้ในกลางวันนี้ก็อาจจะไปทดสอบแนวต้านเก่าๆอยู่ที่ประมาณสัก18 1984 1985แล้วก็1988แล้วทีนี้ทะลุแล้วทะลุกรอบเทรนปุ๊บ ก็จะขึ้นมาทดสอบ1996แล้วก็2003แบบเมื่อวาน แต่ค่อยๆขึ้นนะฮะข่าวอะไรไม่มีเท่าไหร่วันอังคาร วันพุธนะครับแรงวันพุธแรงวันพุธมันอาจจะมีข่าวที่ถีบขึ้นไปเพื่อไปทดสอบเลย นะครับเราอาจจะกลับตัววันพุธหรือไม่อาจจะกลับตัววัน ศุกร์ก็ได้เราไม่รู้ตรงนี้นะครับยังไม่รู้ก็รอดูสถานการณ์ ยังเป็นเทรนขาขึ้นครับผมให้เน้นบายสั้นๆเพราะใกล้จะกลับตัวแล้ว นะครับถ้ามันถึง มันไปไม่ถึง นะครับมันไม่ผ่านต้านมันก็จะลงนี่แหละการลงที่ลงหนักมากลงในวันเดียวกันด้วยนะครับ ก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่เราต้อง อาจจะต้องมาสังเกตกราฟกันบ่อยๆหน่อยนะครับสักชั่วโมง2ชั่วโมงครั้งหนึ่ง บางที10นาที5นาทีอาจจะพลาดไปเลยก็ได้ ก็ต้องตั้ง stop loss นะครับต้องตั้ง TP ไว้ นะครับเพื่อที่จะป้องกันการขาดทุนแล้วก็รักษากำไรให้ได้มากที่สุดนะครับ เน้น buy นะครับเน้น buy นะครับเนี่ยใกล้จะทะลุกรอบ ใกล้จะทะลุกรอบละ เนี่ยถ้าเกิดเขาทะลุกรอบสั้นตัวนี้นะครับ นั้นในระดับประมาณนี้นะครับ 18 1981 ของกรอบสามเหลี่ยม ถ้าเป็น 1 1895 1985 อะไรขึ้นไปเนี่ยก็เล่นได้ละฮะก็เล่น buy ได้ละนะครับ ก็ ตลาดเริ่มสวนเข้ามาขึ้นมาในทางทิศทางขึ้นนะครับ มาดู H1 ช่วยไหม H1 หนุนไหม H1 หนุนเต็มที่ครับ ทั้ง 2 ตัวทั้ง 3 ตัวเลยนะ 3 กราฟเลยนะครับ 3 indicator M30 M30 ก็ สตุดเองก็เงยหน้าขึ้นก็คือหมายความว่าเขาขึ้นนะฮะเนี่ยกำลังจะทดสอบต้านกรอบนี้ถ้าเกิดผ่านกรอบนี้แล้วก็ผ่าน Bollinger ขึ้นไปเนี่ย Bollinger สีม่วงของผมเนี่ย1983เนี่ยให้มันผ่าน 1983 84เนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นเทรน เขาก็จะเปลี่ยนขึ้นไปเป็นเทรนขาขึ้นชั่วคราวนะครับ ในช่วงรอข่าวนะครับ ขึ้นช้าๆ rebound ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับ ก็ buy ได้ครับ แต่ต้องให้ผ่านกรอบก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากเฝ้าก็ทำเป็น buy stop ไว้ก็ได้ นะครับ เป็น buy stop ที่ชัดเจนก็คือ สัก 1894 นะครับ ทำ buy stop 1894 TP ก็สั้นๆครับ 1 1894 ก็สัก ไม่เกิน 1896 97 อะไรประมาณนี้ครับ 2-3 pip ก็พอละนะครับ เล่นสั้นๆ ไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เพราะเราก็กลัวเหมือนกันที่ว่ากราฟจะลงนะครับ กราฟจะลง แต่ก็ มีแนวโน้มขึ้นมากกว่า แนวโน้มขึ้น 60%แนวโน้มลง 40% นะครับวันนี้ นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็ทำ buy stop ไว้ นะครับทำ TP ไว้นะครับ ส่วนใครจะลงจะเล่นลงก็ได้นะครับ จะเล่นเป็นเทรนขาลงก็มีโอกาส เป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ทั้งสองกรณี สองกรณี เทรนขาลงก็ จะอยู่ที่ ถ้าจุดนี้นะฮะประมาณนี้ก็ ต้อง ทำ sell stop ไว้อยู่ที่ประมาณสัก 1874 นะครับ 1874 TP ก็อยู่ประมาณสัก 71 อย่างเงี้ยนะครับ สัก 3 pip นะครับสัก 3 pip ก็โอเคละ ทำ TP สั้นๆไม่ต้องยาวจนกว่าเราจะเห็นกราฟวิ่งชัดเจนจากหลังข่าว ว่าจะไปทิศทางไหนค่อยใส่หลอตใหญ่ๆนะครับ ใส่หลอตใหญ่ๆใครจะลากยาวใครจะวางไม้ยังไงก็ดู MM ตัวเองด้วยนะครับ MM ตัวเองให้มันพอเพียงนะครับ ก็ ถ้า stop loss ก็ใส่หลอดใหญ่ได้นะครับ ใส่หลอดใหญ่ได้แต่ก็มีความเสี่ยงสูงที่จะทั้งได้ทั้ง TP และได้ทั้ง stop loss นะครับ ก็เราก็รอดูนะครับรอดูเราชมกันดูเล่นกันอย่างระมัดระวังนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ครับผมสวัสดีครับ